สวัสดีตอนสวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง แกงเมียติ๋มแล้ว วันนี้เราจะไปวัดกันนะคะพี่น้อง
เอื้อยเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นเอามาให้
สาคู
สาคู ยัดใส่หมู ก็ได้กินกวนสันกวนหลวงพ่อซะ
เดี๋ยวเราจะไปวัดกันวันนี้ แม่มีซ่องบ่
นี่
เดี๋ยว อันอายมันฝากเงินไปเฮ็ดบุญนำ
ไปวัดกันเด้อ
อายเด
บอกแล้วล่ะ
บอกแล้วเหรอ
ถ้าอย่าพากินข้าวก่อนเด้อ พวกกินอยู่วัดเด้ เอากระเป๋าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้ไปไปไปเลย ฝนก็ตกดีดี แม่ยัง
หาไล่ข้ามกัน
พาอะไรข้ามมาไปยัง เฮ้ยไม่ติ๋ม เห็นปะ เห็นไหม มื่อนี้ไปวัดป่าคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มื่อนี้พากันได้หนึ่งปลา ปลาหนึ่งปลาไปวัด เฮ้ยตัวพี่ผาเพอ พายเบียงเอ้า เฮ้ยโซสิออกเฮียนได้คันบ่เขียนคิวก็ต้องหาอัน พุ่น เออไป เออฮะไปเอาเอาเอา มันยังให้เอาหาหยัง เสี่ยวกระเป๋าน้ำบ่เสียไป เออ เสี่ยวลูกศิษย์ซอยกันเตะ
ยังกัน
คนเศร้าไปคนเศร้าไป
ไปบ้านกันกลับบ้านกันเด้อ
บ๊ายบาย
กลับบ้านก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มึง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 ตามกลับบ้านก่อนนะ
แต่บนนั่นหรอเขาอยู่น้ำพอเขา
เออบ่ต้องมาสิงเบิ่ง ไปนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปกันเด้อ
โอ้ย เดี๋ยวบังดา
ว่าขั้นกราบแม่ไปวัด
อืม
แม่ไปวัดก่อนบ่ทันได้กราบดอกมื้ออื่นพุ่น เออ อืม
อะขึ้นได้ไหม เอาน้ำมัน น้ำมันไหลมาแต่ไส ใส่ยางรั่วบ่
แล้วยางหัวเลย
ไปค่ะพี่น้องมื้อนี้ไปวัดป่าอ่า วัดป่าหม้องเราไปมื้อนี้ อึ๊บโอ้ย ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดวัดจั่งไปถ่ายอีกรอบหนึ่ง <laughs> มาถึงแล้วค่ะพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว ถึงวัดแล้วค่ะ
เอาก็
เอ้า <laughs> อยู่จั่งไหน ถึงวัดแล้วไปเดี๋ยวปิดให้ ไป ไปค่ะพี่น้อง บรรยากาศ <laughs> ระวังระวังมือเด้อรองเท้าแฮงบ่จับ ไปไปลูกไป ไปไปไป นี่ ไปไปไป แม่
ถอยถอยขาวขาว
ไป
ขาว ถอยแม่ขาวยามมาโลดยามมาโลด มามา
ไปลูกไป
ไป ตัว มันเปียกครับเขาเอานั่น
ดมดีเห็นไหม
หวานไปไปไปอยู่เขาเจ้าของไป ไปไป
มาใกล้ลูกมาใกล้
ไปเวลาหุ่นข้ากันไปอยู่หุ่นไปนอนอยู่รถไปไป
สวัสดีค่ะ
ที่แรกมาจังสี่คือกันใจสิขาดเห็นหมาน่ะ มันมาดมเห็น เขา มาเรียนลูก
ได้แล้วผมมา
ลูกลูกหลานบ่มาย้อนนี่แหละย้อน
โอ้ย
ใจขาดย้อนอันนี้
ยามากเนี่ยลูกมากก็
มันย่านเป็นแต่
ย่านมา
ต้อง ต้องจูงมันมาก่อนข้างในทีแล้วจะมันจังซ้ำ มันบ่เศร้า
ไปนะ
แต่มันอยากนั่นเรืออยู่แต่นี่มัน
จัดกับข้าว
ใครอยู่แดดมันไม่หลายแล้วมันก็ใครอยู่
ย่านมา
อันนี้ใส่ยังไงค่ะใส่ถาดจ้ะ
ใส่ถาดก็ได้ ใส่ถาด
แดง น้ำบ่มีลูกต่ำบ่มีกระเบื้องกัน แดงนั่น
อืมแดงสาคูกับหนึ่งป่า
กินแล้ว เลยฝาหนึ่ง
ขนม
ฝานฝานฝานไว้หามีผู้อยากตามตามไปเลย
บรรยากาศจ้ะพี่น้อง
เอาเมื่อแรงสิไปอันนั้นเด้ จนมาว่าวันจันทร์เนี่ยมื้อเช้า
จ้อยขึ้นเลย
จอยหยังใส่เสื้อจังซี่ซื่อๆ
แม่นบ่ บ่จ้อยขึ้นถึงจะมาเข้ามาขึ้น
โอ้จอย
ฮะ
ใจขึ้น
จอยขึ้นจอยขึ้น
อ้วนลงบ่
เข้าใจถูกต้อง คิดจังใดจังค่อยสิขนาดบ่กินเด้
ดีใจเลย
ไปนั่งน้ำมูน่ะนั่งน้ำมูน่ะก็กินได้หน่อยๆ
หาเด้อ ขาไม่น้อง
เนี่ยพี่น้อง ก็มีไม่ออกสามคนสี่คนนี่ล่ะมา มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่เดะเนี่ย แต่กี้บ่มีบ่มี
อันเปิดที่นี้น่ะเปิดที่แกะหาได้ เออเฮาก็ยกไป มาจากมือ บอก
พาชมบรรยากาศวัดป่าค่ะพี่น้อง
อันบ่ฮู้จักไปถามอ่อยอ่อยอ่อยคนบ้านน่ะเพื่อนบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าซั่นว้ายสร้างบ้านว่าซั่น สิไปขอลายเส้น
ที่ไปหุ่นมาติ
ไปมื้อแลงนี่ดิ
เรื่อง
จ้าไปมื้อแลง
โอ้ยเห็นเป็นหลานของ
ฮะ
เนี่ยมื้อนี้มีเอ่อ
ไปหันบ่ได้ตั้งใจว่าสิไปหาตะปูดอก
มีซองมีซองอันที่อ่า
เพราะว่ามันไปเขตนั้นก็ต้องไปนี่
พ่อเดเนาะที่อั่นอ้ายเดอ้ายเดเพิ่นอั่น
สินะไปนี่ไปนั่นไปนี่นำสินะ
ฝากเงินมาเฮ็ดบุญนำ เดี๋ยวก็จะถวายพระตอนตอนขึ้นเทิงไอ้
โชคดีก็ เฮา ก็แวะไปเบิ่งนำ
ศาลาพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจัดกับข้าว
ไปเบิ่งเวลาเฮาไปอันเขตใดเนี่ยเฮาก็สิไป
จัดกับข้าวแล้วก็ขนไปพู้น
เจาะว่าพระอรหันต์อยู่วัดใดวัดใดสินะ ไปโซนนั่นไปโซนหาปูหงปูหยังไปที่ก็ไปหาปูรวยปูกล้วยไปที่นะไปแต่ละโซน
อืม
เอ้ยถ้าถึงที่อยู่แค่ก็เหมือน
ปูรวยปูกล้วยปูพัดปูตั้งนครสวรรค์ก็ไปไป
คันแม่นบ่มาสองคนก็สิมีสามคน
ไป อุทัยธานีก็ไปหาปูฤาษีเกศแก้วลิงดำ
<laughs> นี่ล่ะ คัน คันแม่นแม่ติ๋มกับปุ้ยบ่มาก็สิมีอ่าพ่อกับแม่สามคนนี่ล่ะ
อืมปูฤาษีลิงดำ
นั่นเหรอพ่อแม่
เพิ่นมาเฮ็ดมานั่นให้
ไอ้สรีระของ สรีระสังขารเพิ่นอยู่ในไอ้วิหารแก้วร้อยเมตรเด้
จัดของจัดอาหารถวาย พระอาจารย์
อืมวิหารแก้วร้อยเมตรแล้วเพิ่นยังเก็บไว้อยู่อัฐิคุณเอาอะไรสรีระเพิ่น
มีรอบนี้ตั่วนี่ได้มาวัด อั่น น้อยมื้อ
บางบางองค์ก็
ปีกายช่วงปิดวงหั้นมา มาดู๋เพราะว่าได้อยู่บ้านโดน
ก็บ่ทันได้มรณะ เฮาก็ไปกราบตัวเป็นๆเพิ่น
ปีนี้สิได้อยู่น้อย อยู่มานี่อาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าได้ฮ้องก็ได้มาวัดสามสี่เทื่อหนึ่ง
ฟักไว้ก็ยกลงตามแน่ซั่นน่ะก็บ่ว่าคันบ่คันบ่ฟักไว้เบิดเฮาก็บ่
เพราะว่าฝนมันตก อันนี้ไคเดะมันยังเซาตก
บ่ได้มาพืชๆไว้
มื้อวานนี้ยังตกบ่เซา ไปเซาพู้นตอนเก้าโมงพู้น
ยังอื่นบ่ได้มา
<laughs>
มาวันสิมาฮอดเช้าวันจันทร์
อ่าค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ มาทำบุญ
ฮอดเช้าวันจันทร์คันบ่เมื่อยก็มา
มา <coughs>
บ่คือดอก
โอ๊ย อิหยังคาคอ
หาสมมุติว่าคือเด้พ่อ
อืม
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง <laughs>